สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ จากตอนล่าสุดภาคย่านเรืองลม EP ที่ 10 จะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่ทันจิโร่และอุซุยกำลังต่อสู้กับกิวทาโร่กันอย่างดุเดือด และในจังหวะที่ทันจิโร่กำลังจะตัดหัวของกิวทาโร่นั้น ก็มีรอยอะไรบางอย่างปรากฏขึ้นมาที่หน้าผากของทันจิโร่ หลังจากนั้นนะครับทันจิโร่ก็ดูโหดขึ้นแบบเป็นคนละคนเลย ซึ่งรอยที่ว่านี่ก็ทำให้หลายๆคนที่ไม่ได้อ่านมังงะ สงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องรอยที่ว่านี้กัน งั้นเรามาเริ่มจากเบื้องต้น แค่ว่ามันคืออะไรก่อนแล้วกันนะ ซึ่งรอยที่ขึ้นมาที่หัวของทันจิโร่นั้น เราจะเรียกกันว่าปาน ปออานอปานนะครับ ไม่ใช่ปลาน ออกเสียงยากมากสองอันนี้ ผู้ที่มีปานปรากฏขึ้นมานั้น จะแข็งแกร่งขึ้นแทบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านพละกำลัง ความเร็ว ประสิทธิภาพในการหายใจ ซึ่งใน EP ที่ 10 เราก็เลยได้เห็นทันจิโร่จากที่สะบักสะบอมจนแรงแทบจะหมด แต่หลังจากที่ปานปรากฏขึ้นมา ก็เหมือนมีพละกำลังเพิ่มขึ้น จนสามารถตัดคอของกิวทาโร่ คอของอสูรข้างขึ้นที่โคตรแข็งได้สำเร็จ ก็คือปานนี้เนี่ยจะทำให้แข็งแกร่งขึ้นแทบทุกด้านนั่นแหละ ถ้าเอาแบบง่ายๆ แต่เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าว่า จริงๆแล้วปานนี้นั้นไม่ได้เพิ่งมีในยุคของทันจิโร่นะ แต่มีมานานไป มีมานานตั้งแต่ในยุคเซนโงคุ หรือก่อนยุคของทันจิโร่ประมาณ 400 กว่าปีที่แล้ว นักล่าอสูรบางคนในสมัยนั้นนะครับ สามารถใช้ปานได้ แต่ถ้าให้พูดถึงคนที่มีปาน แล้วเพื่อนๆน่าจะพอนึกกันออก เพราะเขานะครับเพิ่งปรากฏตัวออกมาแวบๆ เมื่อไม่นานมานี้ใน EP ที่ 6 แวบเดียวจริงๆ เขานะครับก็คือโยริอิจิ ใครยังไม่รู้จัก ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะ ไม่สปอยเนื้อหาสำคัญเหมือนกัน เบื่อแล้วน้ำพริกลงเรือ อยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาล ซึ่งชายคนนี้ก็เป็นคนแรกที่มีปานเหมือนกับทันจิโร่เป๊ะเลย เห็นไหมครับ เป็นลายคล้ายๆไฟ อยู่บริเวณหน้าผากข้างซ้าย ตำแหน่งเดียวกันเลย แต่ณตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นพลังของปานแบบเต็มๆ ว่าทำให้แข็งแกร่งขึ้นขนาดไหน เพราะทันจิโร่ใช้แค่แป๊บเดียวจริงๆ ในภาคย่านเรืองลมนี้ คือแบบมาปุ๊บการต่อสู้จบปั๊บ ไม่ทันได้โชว์พลังอะไรสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าพลังปานนี้แข็งแกร่งขนาดไหน เอาง่ายๆ ก็ตัวโหดของเรื่องอย่างโยริจิก็มีนั่นแหละ แค่นี้นะครับ ก็การันตีความโหดของพลังปานได้แล้ว โหดขนาดมุซันเห็นต่างหูของทันจิโร่ยังร้อนจนถึงปัจจุบัน แพ้โยริจิแบบจะตายให้ได้นั่งหงายหลังเสียเชิงราชาอสูรไปหมด แต่ที่จริงการเอาโยริจิมาเทียบ ก็ดูจะเวอร์เกินไป เพราะคนนี้เนี่ยเป็นตัวบั๊กของเรื่องนี้เลย แต่นั่นก็แสดงให้เห็นนะครับ ว่าปานนี้เนี่ยโหดขนาดไหน ของคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวบั๊กระดับพลังก็จะลดลงมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีตัวแปรอย่างอื่นอีกนะ แต่ตอนนี้พูดถึงปานอย่างเดียวก่อนแล้วกัน แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับปานนี้ ยังมีข้อมูลอีกเยอะเลยนะครับ ที่ในอนิเมะยังไม่ได้บอกให้เรารู้ ถ้าอย่างนั้นผมขอขึ้น spoil ก่อนแล้วกันนะ แต่ไม่มี spoil เนื้อเรื่องแน่นอน ใครอยากรู้เกี่ยวกับปานต่อ เราไปดูกันเลย ซึ่งจริงๆแล้วว่ากันว่า เรื่องเล่าเกี่ยวกับปานนั้นยังคลุมเครือเป็นอย่างมาก แต่ก็มีบันทึกที่บ่งบอกชัดอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ เมื่อมีผู้ใช้ปานผู้หนึ่งปรากฏตัว เหล่าผู้คนรอบตัวก็จะปรากฏปานเช่นกัน ถ้าเอาง่ายๆก็คือ ถ้าคนแรกมีปาน คนรอบตัวนะครับ ก็จะมีได้เหมือนกัน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมีนะ แบบทันจิโร่มีปานขึ้นปุ๊บ คนอื่นขึ้นตามปั๊บอะไรแบบนั้น ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือมันจะดูโกงเกินไป มันมีเงื่อนไขของมันอยู่ ซึ่งจะบอกไว้ในมังงะตอนที่ 129 ว่าคนที่จะมีปานขึ้นได้นั้น จะต้องมีอัตราการเต้นของหัวใจเกิน 200 ครั้งต่อนาที และอุณหภูมิร่างกายนะครับ สูงกว่า 39 องศา ซึ่งจากที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ปกติอุณหภูมิร่างกายของคนเราจะอยู่ที่ประมาณ 36.5 ถึง 37.5 องศาเซลเซียส อัตราการเต้นของหัวใจขณะพักอยู่ที่ 60 ถึง 100 ครั้งต่อนาที แน่นอนว่าถ้าอุณหภูมิพุ่งไปถึง 39 แสดงว่าตอนนั้นคุณควรไปตรวจโควิด <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะ เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าอุณหภูมิพุ่งไปถึง 39 กับอัตราการเต้นของหัวใจสูงถึง 200 ก็ย่อมเป็นอันตรายต่อชีวิตแน่ๆ แค่เงื่อนไขปลดล็อกปานก็อันตรายถึงชีวิตแล้ว ไม่ง่ายเลยนะ กว่าจะได้พลังนี้มา ซึ่งว่ากันว่าช่วงระหว่างความเป็นกับความตายนี้ ก็เปรียบเสมือนกับการทดสอบผู้ที่มีปานกับไม่มี ถ้ามีปานนะครับ ก็จะมีชีวิตรอดอยู่ได้ โดยร่างกายของผู้ใช้นะครับ จะร้อนเหมือนกับกำลังเผาไหม้ และส่งผลให้ได้รับพลังมหาศาล แต่แน่นอนว่าต้องเป็นคนที่มีความเก่งระดับหนึ่งก่อนนะ ถึงจะมีได้ ไม่ใช่แบบตัวประกอบ 1 2 3 อะไรงี้จะใช้ได้นะ คนคนนั้นเนี่ยต้องฝึกฝนจนมีฝีมือระดับหนึ่งเลย ซึ่งพอพูดแบบนี้ มันก็มีคนเก่งอยู่คนหนึ่งนะ ที่เพื่อนๆน่าจะนึกถึง เขานะครับก็คือคุณเรนโงคุ แล้วก็อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมตอนสู้กับอาคาสะลูพีเรนโงคุถึงไม่มีปานขึ้น คำตอบนั้นก็ง่ายๆเลย เพราะตอนนั้นนะครับทันจิโร่ยังไม่มีปานปรากฏยังไงล่ะ ก็เลยยังบัฟให้คุณเรนไม่ได้ อันนี้สมมุติว่าถ้าคุณเรนผ่านเงื่อนไขนะ มาเป็นอสูรซะเถอะ อาคาสะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นมันบทข้าเฟย
แต่ต้องบอกเลยว่าถึงจะดูเป็นพลังที่มีข้อดีเยอะก็จริง แต่มันก็มีข้อเสียที่ใหญ่โตอยู่เหมือนกัน เป็นข้อเสียที่คิดว่าสปอยมากๆจนต้องเอามาพูดท้ายคลิปเลย เพราะพลังที่มาจากปานจริงๆแล้วนะครับ เป็นการยืมเอาพลังชีวิตของตัวเองมาใช้ล่วงหน้า หรือก็คือแลกกับอายุของตัวเองนั่นแหละ ซึ่งคนที่ใช้พลังจากปานนี้ ส่วนใหญ่ ล้วนจะตายกันตอนอายุ 25 ปี กลายเป็นพลังที่มีข้อเสียใหญ่เลย ได้รับพลังมหาศาลแลกกับอายุของตัวเอง ใครจะใช้ก็ต้องมีการเตรียมใจมาก่อนพอสมควรเลย ซึ่งแต่ละปราณ หมายถึงปราณวารี ปราณเพลิงอะไรพวกนี้นะ ก็จะมีลายปราณที่แตกต่างกันไปในแต่ละปราณ แต่ปราณไหนเป็นลายอะไร ผมขอไม่บอกแล้วกันนะ เพราะเดี๋ยวจะเป็นการสปอยว่าใครเปิดปราณได้บ้าง เพราะจะส่งผลต่ออายุขัยของคนคนนั้นด้วย คลิปนี้เรามาแบบไม่สปอยเนื้อหาสำคัญ ซึ่งต่อไปนะครับ จะเป็นการสปอยกว่าเดิม เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอนาคตของพลังนี้ แบบนิดๆหน่อยๆ โอเคนะ ใครอยากรู้ต่อนะครับ เริ่ม อย่างที่เรารู้กันไปแล้ว ว่าคนที่ใช้ปานได้นั้น จะมีร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันยังไม่หมดเพียงแค่นี้ อันที่พูดมานะครับ มันแค่เริ่มต้น เพราะเดี๋ยวปานจะส่งผลให้มีความสามารถใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาอีกในอนาคต เรามาเอาแบบคร่าวๆไม่ลงลึกก่อนแล้วกันนะ ค่อยรออนิเมะฉายทีเดียว ไม่รู้จะได้ดูปีไหน ความสามารถแรก เปลี่ยนดาบนิจิรินให้เป็นสีแดง อสูรที่โดนฟัน จะรู้สึกแสบร้อนเหมือนโดนแผดเผา อีกทั้งยังฟื้นฟูร่างกายได้ช้าอีกด้วย และอีกความสามารถก็คือการมองเห็นอย่างทะลุปลุกโป่ง ก็ตรงตามชื่อ สามารถมองเห็นร่างกายทะลุเหมือนกับโปร่งใส มีประโยชน์อย่างมากในการหาช่องโหว่ของคู่ต่อสู้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ซึ่ง2ความสามารถนี้นะครับ ก็มีเงื่อนไขและรายละเอียดมากกว่านี้ เดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกกันแล้วกันนะ อาจจะทำช่วงนี้เลย หรือรอช่วงอนิเมะมาเลยก็ได้ ตอนนี้นะครับ รู้แค่ว่าปานทำให้เก่งขึ้นอีกเยอะเลย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วเจอกัน